เปิดประวัติเสี่ยโต้ง สิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ จากไทบ้านสู่ทำเนียบโฆษกรัฐบาลอนุทิน ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของรัฐบาล ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ประกาศเดินหน้าแก้ปัญหาปากท้อง และผลักดันนโยบายเชิงโครงสร้าง หนึ่งในบุคคลสำคัญที่ได้รับความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่สื่อสารนโยบายของรัฐบาล สู่สาธารณชน คือ สิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ เสี่ยโต้ง นักธุรกิจและนักการเมืองจากจังหวัดศรีสะเกษผู้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเขาเริ่มต้นเส้นทางธุรกิจจากโฉนดที่ดินเพียงหนึ่งผืน ก่อนจะขยายเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริมงคล Property และเติบโตจนมีโครงการในจังหวัดอุบลราชธานีด้วย นอกจากอสังหาริมทรัพย์ สิริพงษ์ยังมีบทบาทในแวดวงบันเทิง โดยเป็นผู้สนับสนุนภาพยนตร์ในจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์และสัปเหร่อที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ และสร้างกระแสในหมู่คนรุ่นใหม่ เสี่ยโต้งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิต ก่อนเดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทด้านการจัดการระบบสารสนเทศที่ University of Colorado ประเทศสหรัฐอเมริกา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านเกษตรเขตรองจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สะท้อนถึงการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและหลากหลายมิติ สิริพงษ์เข้าสู่สนามการเมืองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษในนามพรรคภูมิใจไทย และได้รับเลือกตั้งมาแล้วถึงสองสมัย เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากเหตุการณ์งดออกเสียงในการลงมติเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือเป็นการแสดงจุดยืนไม่โหวตตามมติพรรค ในด้านนโยบาย สิริพงษ์เป็นผู้ผลักดันแนวคิดให้เงินกู้กยศปลอดดอกเบี้ย โดยมองว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเยาวชนไทย และยังเคยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงมีบทบาทในกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาในภูมิภาค การได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลอนุทิน ไม่เพียงสะท้อนความเชื่อมั่นของผู้นำรัฐบาลที่มีต่อสิริพงษ์แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ความสามารถในการสื่อสารของเขาในระดับชาติ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประชาชน คาดหวังต่อการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจ การศึกษาและค่าครองชีพ ในฐานะโฆษก รัฐบาลคาดหวังให้เขาเป็นเสียงกลาง ที่สามารถถ่ายทอดนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ ด้วยบุคลิกภาพทางธุรกิจ ผสานกับภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ที่เชื่อมโยงกับประชาชนได้ดี โดยเฉพาะกลุ่มคนต่างจังหวัดและคนรุ่นใหม่ ตลอดเส้นทางชีวิตของสิริพงศ์เขาถูกมองว่าเป็นนักการเมืองที่ไม่เหมือนใคร มีพื้นฐานจากภาคธุรกิจจริง ไม่ใช่นักการเมืองอาชีพ อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และเยาวชน ผ่านการสนับสนุนสื่อภาพยนตร์ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ชุมชน อย่างไรก็ตาม เขาก็เคยเผชิญแรงกดดันด้านข้อถกเถียงด้านจริยธรรม ในกรณีการถือหุ้นในธุรกิจสื่อ ซึ่งภายหลังได้มีการแก้ไขวัตถุประสงค์ของบริษัท เพื่อให้เป็นไปตามหลักกฎหมาย และมาตรฐานจริยธรรมทางการเมือง จากนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในศรีสะเกษสู่ผู้สนับสนุนวัฒนธรรมภาพยนตร์พื้นถิ่น และปัจจุบันในบทบาทโฆษกรัฐบาล สิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ คืออีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในรัฐบาลยุคใหม่ ที่กำลังถูกจับตาว่าจะสามารถใช้ศักยภาพและความเข้าใจในภาคประชาชน ถ่ายทอดนโยบาย และภาพลักษณ์ของรัฐบาลให้ออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใด ท่ามกลางโจทย์ใหญ่ของประเทศที่ยังรอการแก้ไข
KiDDhi The ChaNNeL.